ททบห้า ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ กว่า สี่สิบ ปีแห่งการเติบโต โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้ขยายขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วย โดยเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดตั้งแต่ หกสิบ เตียง ไปจนถึง สามร้อยแปดสิบแปด เตียง มีการก่อสร้างอาคารเพิ่มเติม ปรับปรุงด้านภูมิทัศน์สถาปัตยกรรมให้สวยงาม ร่มรื่น เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนของผู้ป่วยและญาติ ตลอดจนการทำงานของบุคลากร พร้อมทั้งปรับปรุงอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้ทันสมัยครบครัน เช่นเดียวกันกับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่านค่ะ
อำเภอปัว จังหวัดน่าน เมืองเล็กๆ แสนโรแมนติก เหมาะกับการใช้ชีวิตเรียบง่าย และเงียบสงบ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเป็นทุ่งนา รายล้อมไปด้วยภูเขา ห่างจากตัวเมืองน่านประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ด้วยความที่เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา หากประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าต้องเดินทางไปรักษาในเมือง ก็ลำบากมาก จึงได้มีการก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว เริ่มดำเนินการครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยจัดตั้งเป็นสถานีอนามัยชั้นหนึ่ง ประจำอำเภอปัว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ได้รับการขยายเป็นโรงพยาบาลขนาด หกสิบ เตียง ในปีต่อมาได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคาร เพื่อขยายให้บริการเรื่อยมา ปัจจุบันได้พัฒนาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด เอ็ม สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง เปิดให้บริการจริง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เตียง ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพ และเพิ่มศักยภาพการให้บริการ เพื่อรองรับการส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนสายเหนือ ห้า อำเภอได้แก่ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลทุ่งช้าง โรงพยาบาลเชียงกลาง โรงพยาบาลบ่อเกลือ และโรงพยาบาลท่าวังผา โดยมีแพทย์เฉพาะทางครบเกือบทุกสาขา
การขยายโรงพยาบาลขนาดนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ช่วยเหลือการเข้าถึงบริการของพี่น้องประชาชน ซึ่งโดยภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยจังหวัดน่าน โดยเฉพาะทางตอนเหนือของจังหวัดน่านนะครับจะเป็นพื้นที่ภูเขาประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเดินทางเข้าถึงบริการต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะยากลำบาก ในอดีตถ้าเจ็บป่วยนะครับจะต้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลน่าน เมื่อเกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้ หกสิบ กิโลจากปัวไปน่านมันไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ถ้าอำเภอข้างเคียงเครือข่ายอีกยิ่งยากลำบากเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องพัฒนาโรงพยาบาลแห่งนี้ เพื่อเป็นเรียกว่าเป็นแม่ข่ายในการรองรับบริการพี่น้องประชาชนตอนเหนือของจังหวัดน่านนะครับ ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะ สิบ ปีหลังนะครับ เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพในการให้บริการนะครับ มีแพทย์เฉพาะทางสาขาหลักครบ เรามีแพทย์เฉพาะทางตอนนี้ สิบสี่ ท่าน ก็มีแพทย์ทั่วๆไปอีกนะครับ มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ถ้าถามว่ามีแพทย์จริงๆทั้งหมดกี่ท่าน ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่าน ซึ่งตรงนี้นะครับผมว่าเป็นโอกาสที่ช่วยลดภาระในการเดินทางของพี่น้องประชาชนทางตอนเหนือของจังหวัดน่าน ใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา นอกจากเราเคยพัฒนาให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพบริการแล้วนะครับ เรา สองถึงสาม ปีนี้เราเพิ่มเรื่องของศักยภาพในการให้บริการเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะศักยภาพในการให้บริการด้านการผ่าตัดนะครับ ขณะนี้เองเราสามารถผ่าตัดโดยเรียกว่าเปิดแผลขนาดเล็กก็คือการส่องกล้องผ่าตัดได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นอกจากการเพิ่มคุณภาพแล้วเรายังเพิ่มศักยภาพเพื่อพี่น้องประชาชนทางตอนเหนือของจังหวัดน่านนะครับ
ด้วยความที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว เป็นแม่ข่ายของโรงพยาบาลต่างๆในละแวกใกล้เคียง การดูแลประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากประชาชนประสบอุบัติเหตุร้ายแรง ที่นี่ก็จะมีห้องฉุกเฉินรองรับด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ประกอบกับทีมสหสาขาวิชาชีพที่มีความรู้ความสามารถและสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพลดอัตราการเสียชีวิตของประชาชนหากจะต้องเดินทางไกลเข้าไปรักษาในตัวจังหวัด
ในเรื่องจุดเด่นในด้านอาคารสถานที่นะคะ ของเราจะมีการแยกผู้ป่วยที่เป็นสัดส่วน เป็นสัดส่วนในผู้ป่วยฉุกเฉิน ไม่ฉุกเฉิน ผู้ป่วยรอตรวจนะคะ แล้วก็จะมีแบบการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วย โดยการที่ก็จะมีลักษณะของอาคารม่าน ปกปิดผู้ป่วย ให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือที่ทันสมัยครบวงจร แล้วก็จะมีการตรวจการวินิจฉัยโรคที่ทันสมัย อย่างเช่นจะมีเครื่องมือเกี่ยวกับการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ในการพวกอัลตราซาวด์โดยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ภายในของเราก็จะมีลักษณะของเครื่องวัดสัญญาณชีพที่เป็นลักษณะ central monitor ค่ะ ซึ่งเราเพิ่งได้มาใหม่ ก็ช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีเพียงพอพร้อมใช้งาน
นอกจากจะเป็นแม่ข่ายให้กับโรงพยาบาลใกล้เคียง ที่นี่ยังมีการส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการสาหัสให้เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดอีกด้วย เช่นเดียวกับเคสนี้ คุณยายได้ประสบอุบัติเหตุรถล้ม เบื้องต้น โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ได้ทำการประเมินอาการต่างๆ และรักษาอย่างสุดความสามารถ หลังจากนั้นก็ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เพื่อเข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดอย่างเร่งด่วน
พอดีจะไปหาหลานที่บ้านดอนมุนตำบลแงงเลยเอาของเอาอย่างไปฝากหลาน ก่อนออกจากบ้านไปก็พอดีเดินทางไปเพราะรถพ่วงมันหนักข้างซ้ายครับมันไปข้างซ้ายครับบังคับไม่อยู่ครับไปจนไปชนราวสะพาน พลิกคว่ำยายก็หล่นลงรถทับผมก็ทับเหมือนกันครับผมก็ตั้งจิตได้ผมก็ลุกมาเอารถออกจากยายยายไม่รู้สึกตัวเลยครับผมจะเสียใจมากครับท่านเป็นอะไรไปนะครับผมรักแกมากครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และได้ผ่านมาตรฐาน เอช เอ และมาตรฐานต่างๆ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด นอกจากนี้ที่นี่ยังมีความทันสมัยในเรื่องของห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์ มีเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์มากมาย ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำงานไม่แพ้กับโรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะ
ห้องปฏิบัติการกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะคะ เราได้พัฒนาคุณภาพการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน จนสามารถได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า และ ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ซึ่งจะช่วยให้ห้องปฏิบัติการเนี่ยมีคุณภาพในการตรวจวินิจฉัยโรคคนไข้ แล้วก็ได้มาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยทั้งผู้รับบริการแล้วก็ผู้ให้บริการสำหรับเทคโนโลยีทางด้านเทคนิคการแพทย์ที่เรานำมาใช้ในห้องปฏิบัติการนะคะก็จะประกอบด้วยเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศทางห้องปฏิบัติการ เราใช้เครื่องระบบ แอล ไอ เอส เนี่ยค่ะมาเชื่อมโยงผลการตรวจวิเคราะห์เข้ากับเครื่องมือหลักๆ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตรวจวิเคราะห์ เช่น เครื่องมือการตรวจวินิจฉัยเชื้อ เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบ แล้วก็การทำงานของไทรอยด์ และมีการเพาะเชื้อแบคทีเรีย เพื่อช่วยให้แพทย์เนี่ยสามารถวินิจฉัยโรคของคนไข้ได้รวดเร็ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของธนาคารเลือดเนื่องจากเรามีแพทย์เฉพาะทาง มีทั้งแพทย์สูติกรรม ศัลยกรรม แล้วก็แพทย์เฉพาะทางทางด้านออร์โธปิดิก ซึ่งจะต้องใช้เลือดเยอะ เราจะมีการรับผู้บริจาคโลหิตใหม่ๆ มาตลอดเวลาเพื่อให้มีเลือดไม่ขาดแคลน มีการหมุนเวียนเลือดใช้ในโรงพยาบาล และก็มีการปั่นส่วนประกอบของเลือด เช่นเกล็ดเลือด แล้วก็เลือดชนิดเม็ดเลือดขาวต่ำ เพื่อช่วยเด็กทาลัสซีเมียซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดแคลน ถ้ามันมีเราก็ไม่ต้องไปเบิกได้ไกลๆนะคะ ก็ช่วยเหลือผู้ป่วยได้รวดเร็วขึ้นนะคะ
ข้อดีของการจัดตั้งโครงการธนาคารเลือดในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวทำให้ที่นี่ไม่ประสบปัญหาภาวะขาดแคลนเลือดเพราะมีเลือดที่มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคไว้อยู่ในสต็อกมากพอสมควรทำให้ลดภาระขั้นตอนการรักษาที่จะต้องไปรับเลือดจากโรงพยาบาลในตัวเมืองเมื่อเกิดภาวะขาดแคลนเลือดและยังเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลต่อชีวิตให้กับผู้บริจาคเลือดและผู้ป่วยที่ต้องการเลือดอีกด้วย
การดูแลผู้ป่วยภาวะวิกฤตเป็นสิ่งสำคัญที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วย และดูแลผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยยึดความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางค่ะ
แผนก ไอ ซี ยู ที่มีเทคโนโลยีที่ได้รับมาตรฐานและนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีบุคลากรที่มีองค์ความรู้เฉพาะทาง มีความชำนาญและประสบการณ์ในการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ป่วย โดยให้เกิดภาวะแทรกซ้อนน้อยที่สุด โดยการทำงานเป็นทีมสหวิชาชีพ มีผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง พร้อมบุคลากรที่มีความชำนาญ ในการทำให้ผู้ป่วยผ่านพ้นภาวะเจ็บป่วยวิกฤตไปในที่สุด
ถ้าเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กที่เคยเห็นมาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีเทคโนโลยีที่มากมาย แต่ของโรงพยาบาลของในหลวงรัชกาลที่สิบ เราจะเจอว่าจะมีเครื่องช่วยหายใจที่เป็นชนิดรุ่นใหม่ แล้วก็จะมีเครื่องติดตามการทำงานหัวใจหรือที่เราเรียกว่า Central Monitor แล้วก็ในบริบทของตึกผู้ป่วยหนักหรือผู้ป่วยวิกฤตนะคะ ก็ถือว่าเราทำงานค่อนข้างหนัก เพราะเราไปเรียนสาขาที่หนัก สาขาที่ต้องดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด แล้วก็ดูแลกันเป็นเกือบจะเป็นนาทีหรือวินาทีที่ต้องช่วยผู้ป่วย แล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เราดีใจก็คือผู้ป่วยรอดชีวิต ญาติเขาก็ไม่ต้องสูญเสียผู้ป่วยไปนะคะ
ด้วยระบบการทำงานที่ได้มาตรฐานนี้เอง ทำให้ประชาชนให้ความไว้ใจในการรักษาและการดูแลของเจ้าหน้าที่
ก็ดีมากนะคะ ก็คุณหมอทุกคนก็เอาใจใส่ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้แม่หายเร็วๆอย่างนี้อยากจะเป็นร่มโพล่มไทรของลูกไปอีกนาน เนาะแม่เนาะเดี๋ยวก็ลูกหลานๆก็มากันหมดละเดี๋ยวแม่ก็หายแล้วเนาะ พยักหน้าดิหายไหม หายแล้วเนาะแม่เนาะเดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ <laughs> น้ำตาไหล
นอกจากนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ยังมีการผ่าตัดส่องกล้อง หรือการศัลยกรรมผ่าตัดผ่านกล้อง เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ที่ช่วยให้แผลผ่าตัดมีขนาดเล็กลง ลดอาการเจ็บแผล และใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นน้อยกว่า การผ่าตัดแบบเปิดแผล ซึ่งส่งผลให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วขึ้นค่ะ
ปัจจุบันประชาชนในอำเภอปัวมีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยที่ประสบปัญหาหัวเข่าหรือข้อเข่า ซึ่งอาจมีความรุนแรงมากจนถึงขั้นต้องเข้ารับการผ่าตัด ต้องบอกเลยว่าด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวทำให้ผู้ป่วยมีทางเลือกที่ง่ายและสะดวกมากขึ้น รวมทั้งช่วยย่นระยะเวลาในการพักฟื้นได้เร็วขึ้นด้วย และนั่นก็คือการผ่าตัดส่องกล้อง โดยแพทย์ศัลยกรรมจะใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาช่วยในการผ่าตัด โดยการใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กประมาณ สองถึงห้า มิลลิเมตร สอดกล้องเข้าไปผ่านแผลขนาดเล็ก ซึ่งประกอบด้วยกล้องและเลนส์ที่ช่วยให้แพทย์สามารถทำการผ่าตัดผ่านจอโทรทัศน์ได้อย่างสะดวกง่ายดาย ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าเป็นการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี สามารถแก้ปัญหาปวดข้อเรื้อรังจากอาการข้อเข่าเสื่อม สามารถผ่าตัดซ่อมเส้นเอ็นที่มีการฉีกขาดด้วยการเจาะรูที่กระดูก และร้อยเส้นเอ็นใหม่ในตำแหน่งอื่นที่มีการใช้งานน้อยกว่ามาทดแทน
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเนี่ยเริ่มการผ่าตัดแบบสองกล้องเนี่ย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ปีนั้นโชคดีที่ได้ unit การผ่าตัดแบบสองกล้องมา unit หนึ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นการผ่าตัดเปิดเท่านั้นนะครับซึ่งต่างกับปัจจุบันเพราะฉะนั้นข้อดีนะครับก็คือว่าหนึ่งการผ่าตัดพวกนี้สามารถทำให้เกิดการผ่าตัดแบบแผลเล็กเจ็บปวดน้อยแล้วก็คนไข้เนี่ยฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้รวดเร็วกว่าการผ่าตัดแบบเปิดอีกอย่างคือคนไข้สามารถกลับบ้านได้เร็วกว่าวิธีการผ่าตัดแบบสมัยก่อนและข้อดีอีกอย่างคือว่าคนไข้เนี่ยไม่ต้องเดินทางไปไกลออกต่างจังหวัดไปถึงโรงเรียนแพทย์ไปถึงโรงพยาบาลศูนย์เป็นความประทับใจก็คือว่าในโรงพยาบาลถึงแม้เป็นโรงพยาบาลที่ไม่ใหญ่มากแต่วิทยาการหรือเทคโนโลยีการผ่าตัดต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้เทียบเท่ากับโรงพยาบาลที่ใหญ่ๆนะครับทำให้บริการคนไข้บริการประชาชนที่อยู่ห่างไกลได้ไม่แพ้กับโรงพยาบาล มหาลัยหรือโรงเรียนแพทย์ต่างๆมาตรฐานก็ระดับเดียวกันครับผม
หลังจากเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อย ผู้เข้ารับการบริการก็จะถูกส่งตัวมาที่อาคารผู้ป่วย ซึ่งในอาคารผู้ป่วยในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนั้น มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพและครบวงจรสำหรับไว้ให้บริการประชาชน นอกจากนี้ ยังมีการจัดทีมสหสาขาวิชาชีพ ดูแลผู้เข้ารับบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยยึดหลักการให้บริการอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ดูแลรักษาเปรียบเสมือนคนในครอบครัวทำให้ผู้เข้ารับบริการมีความสุขเป็นอย่างมากในขณะพักฟื้นในหอผู้ป่วยใน
ประชาชนในอำเภอปัวส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ กระดูก และข้อ รวมถึงโรคต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพ ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้พัฒนางานกายภาพบำบัดให้ตอบโจทย์บริบทของประชาชนค่ะ
แผนกกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ให้บริการผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อจากแพทย์ โดยให้บริการทางกายภาพบำบัด ทั้งแก่ผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในที่เข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นักกายภาพบำบัดจะทำการซักประวัติ ตรวจประเมินร่างกาย เพื่อหาปัญหาของผู้ป่วย วางแผนการรักษา ให้การรักษาด้วยเครื่องมือและเทคนิคต่างๆทางกายภาพบำบัด เช่น การดัดดึงข้อต่อ การนวดการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและเส้นประสาท การสอนออกกำลังกายแก่ผู้ป่วย นอกจากนี้ยังให้ความรู้และแนวทางปฏิบัติในการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเอง เพื่อที่เวลาผู้ป่วยกลับไปพักอาศัยที่บ้าน จะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำขึ้นอีก
ความภาคภูมิใจก็คือเราได้ใช้ความรู้ในวิชาชีพของเรานะคะ ได้กลับมาดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารค่ะ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เจริญรอยตามพระราชดำริในเรื่องการเป็นโรงพยาบาลของประชาชนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของเราค่ะ
นอกจากงานกายภาพบำบัดที่มีประสิทธิภาพแล้ว ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ยังได้มีโครงการขาเทียมพระราชทาน ซึ่งเกือบทุกโรงพยาบาลในเครือของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจะมีโครงการขาเทียมพระราชทาน เพราะในสมัยก่อนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนั้น ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงและสีชมพู ซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจากเหตุการณ์คอมมิวนิสต์ ในสมัยก่อนประชาชนบางคนที่เคยเป็นทหารผ่านศึกก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้เขากลายเป็นผู้พิการต้องสูญเสียขาจากเหตุการณ์เหยียบกับระเบิด
โรงงานขาเทียมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ให้บริการทำขาเทียมระดับใต้เข่าเหนือเข่าและระดับอื่นๆ แก่คนพิการขาขาด ผู้มารับบริการส่วนมากเป็นคนพิการขาขาดของพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดใกล้เคียงและชาวต่างชาติเช่นชาวลาว คนพิการขาขาดที่มารับบริการนะคะ โดยทั่วไปหากเป็นระดับใต้เข่า สามารถให้บริการจนทำขาเทียมสำเร็จและรับขาเทียมกลับบ้านได้ภายในหนึ่งวันค่ะ ขาเทียมที่โรงพยาบาลเราให้บริการนะคะ ให้บริการได้ทั้งทุกช่วงอายุค่ะ เด็กและผู้ใหญ่ แล้วก็ทุกสิทธิการรักษาค่ะ ทุกชนชาติ ทุกเชื้อชาติค่ะ ไม่คิดค่าบริการแก่ผู้รับบริการเลยค่ะ
ก็ประเด็นในส่วนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ส่วนหนึ่งก็จะเป็น โรงพยาบาลที่มีหน่วยบริการขาเทียมออกมาบริการประจำปีบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าในภาวะปกติ เราก็จะเข้าไปบริการในส่วนของการซ่อมแซมนะครับ แต่ว่าขาหลักๆเนี่ยในส่วนของทหารผ่านศึก ส่วนใหญ่ก็จะได้รับบริการจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ปัญหาที่เราเราเข้าไปในส่วนของโรงพยาบาลก็จะเป็นลักษณะซ่อมแซม หรือว่ามันชำรุดด้วยเหตุที่ว่ามันมันจำเป็นที่จะต้องทำใหม่อะไรพวกนี้อย่างเช่นน็อตหัก หรือว่านี่เรา เราก็เข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะครับ
ไม่เพียงการดูแลในโรงพยาบาลอย่างเดียว งานกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ยังได้มีการติดตามอาการของผู้พิการถึงที่บ้าน เพื่อที่จะประเมินการใช้ชีวิต รวมถึงการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ ปัจจุบัน นายธนายุทธหนึ่งในผู้พิการขาขาดได้รับการช่วยเหลือและการรักษาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ในโครงการขาเทียมพระราชทาน ทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติและมีความสุขเป็นอย่างมาก ที่เขาสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ก็ในส่วนที่ทางโรงพยาบาลให้การบริการในส่วนนี้ก็มีความประทับใจตรงที่ว่า เราเข้าถึงเจ้าหน้าที่ได้ง่ายสะดวกและก็ได้รับคำแนะนำ จากทางเจ้าหน้าที่เป็นเป็นอย่างดีแล้วก็เขาก็จะมีการ ออกติดตาม เหมือนกับเป็นลักษณะ มาเยี่ยมนะฮะมาตรวจมาเยี่ยมติดตามว่าเราได้ รับการบริการมาแล้วเราใช้ชีวิตอย่างอย่างไรแต่ก็มีผลดีที่ว่า เราสามารถใช้ขาเทียมโดยที่ไม่มีไม่มีอุปสรรคอื่นนะฮะเราก็สามารถใส่แล้วก็ประกอบอาชีพในเรื่องการทำงานเล็กๆน้อยๆในในหมู่บ้านเราได้นะฮะ
ความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะคะ ก็คือเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่ให้บริการแก่ผู้รับบริการและเป็นโรงพยาบาลที่ตอบสนองต่อความต้องการของคนในชุมชน ดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ตั้งแต่ระดับการป้องกันโรค รักษาโรค และก็การฟื้นฟูโรคค่ะ สามารถทำให้ผู้รับบริการที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ได้เข้าถึงบริการที่มีศักยภาพทัดเทียมกับโรงพยาบาลในเมืองใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ การทำงานเชิงรับในโรงพยาบาลเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอในการดูแลประชาชนในถิ่นทุรกันดาร โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว จึงได้มีการบริการทำงานเชิงรุก โดยจัดทีมสหสาขาวิชาชีพ ลงตรวจเยี่ยมประชาชนถึงที่บ้านอีกด้วยค่ะ
การเยี่ยมบ้านของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นส่วนหนึ่งของการบริการสุขภาพเชิงรุก ครอบคลุม สี่ มิติของการพยาบาล ทั้งการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสภาพ โดยมีเป้าหมายคือการมีสุขภาวะที่ดีของสมาชิกในครอบครัว ลดภาวะพึ่งพาภายใต้บริบท และทรัพยากรครอบครัวที่มีอยู่ เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวสามารถจัดการสุขภาพของตนเองได้ในเบื้องต้น พร้อมทั้งสามารถเผชิญภาวะวิกฤตต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพได้ โดยมีทีมสุขภาพคอยสนับสนุน และให้การช่วยเหลือบรรเทาความเจ็บป่วย ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ เพื่อให้ผู้ป่วยมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับ การที่ได้ดูแลผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารอย่างใกล้ชิด ถือเป็นหลักปฏิบัติในการทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกโรง เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม และเสมอหน้ากัน
ในฐานะแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะคะของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวค่ะก็จะมีการให้บริการทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ การบริการในพื้นที่ห่างไกลก็คือการออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยนะคะ ก็แบ่งเป็นหลายกลุ่มค่ะ ทั้งเรื่องของกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้ป่วยระยะท้าย หรือว่าผู้ป่วยที่ เข้ามารับบริการลำบากค่ะ อยู่ในพื้นที่ห่างไกล แล้วก็ผู้ป่วยกลุ่มที่จำหน่ายออกจากโรงพยาบาล โดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มหญิงหลังคลอด อันดับแรกก็คือในเรื่องของเด็กทารกแรกคลอดนะคะ แล้วก็จะติดตามในเรื่องของน้ำหนักค่ะว่าหลังจากที่คลอดออกมาแล้ว น้ำหนักเขาเนี่ยขึ้นตามเกณฑ์ไหม แล้วก็ประเมินในเรื่องของความยาวพัฒนาการ แล้วก็รวมถึงปัญหาภาวะแทรกซ้อนว่าหลังจากคลอดออกมามีปัญหาอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ใน รวมถึงการประเมินในเรื่องสุขภาพของคุณแม่ค่ะว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำนม หรือว่าแผลฝีเย็บ มดลูกเป็นยังไง แล้วก็น้ำคาวปลาเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพจิตใจของคุณแม่หลังคลอดด้วยค่ะ
น้องตอนนี้เกิดออกมา สิบเก้ากว่าวันแล้วค่ะ แล้วก็เป็นเพศชายค่ะ เกิดที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวค่ะ แล้วก็คุณหมอดูแลดีมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากที่คุณหมอดูแลอย่างดีค่ะ
ความสุขในการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน ทำงานเชิงรุกแต่ละครั้ง เราก็จะเห็นคุณภาพชีวิตของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้เข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ ที่ทุกๆโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชต้องการที่จะบริการประชาชนให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน
ก็ ภูมิใจค่ะที่ได้ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะคะ อันดับแรกก็คือ ภูมิใจที่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่ทรงห่วงใยประชาชน แล้วก็เมตตาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดค่ะ
เมื่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ดีขึ้นในด้านสุขภาพกายแล้ว ที่นี่ยังได้มีการขยายผลถึงสุขภาพทางใจ ด้วยกระบวนจิตปัญญา นำไปสู่การให้บริการสติบำบัด จนทำให้ในปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ได้รับรางวัล Spiritual Health Care Appreciation หรือ เอส เอช เอ Award ค่ะ
โครงการดังกล่าวทำการศึกษามากว่า สิบ ปี จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลได้สื่อสารให้โรงพยาบาลที่สนใจทดลองนำไปใช้ และมีการฝึกอบรมให้แก่โรงพยาบาลนำร่อง ไปทดลองปฏิบัติพร้อมส่งทีมสำรวจเข้าไปเยี่ยมประเมินผล จนทำให้มีโรงพยาบาลที่ได้รับรางวัล เอส เอช เอ Award จำนวน หก แห่ง หนึ่งในนั้นคือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว การนำแนวคิดจิตตปัญญา หรือ เอส เอช เอ มาปรับใช้ โดยเริ่มพัฒนาคนจากภายใน ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างมีความสุขก่อน แล้วค่อยมาพัฒนาในเนื้องานต่างๆ กระบวนการนี้จะพัฒนาบุคลากรให้เข้าใจเรื่องของการทำงาน โดยอาศัยพลังกลุ่ม สร้างความเข้าใจในตนเอง เพื่อนร่วมงาน และผู้มารับบริการ เมื่อเข้าใจตรงนี้ พอเกิดปัญหาในการทำงาน จะมีการสื่อสารที่ดีขึ้น นำไปสู่การบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยบทบาทหน้าที่พวกเราทำหน้าที่รักษาดูแลผู้ป่วยที่มารับบริการที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็นับวันภาระงานก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเราพัฒนาคุณภาพผ่านการรับรองคุณภาพหลายอย่างนะครับแต่ว่าผู้ป่วยได้รับบริการที่ดีแต่ว่าเจ้าหน้าที่เราก็เริ่มมีความทุกข์ในระบบเพิ่มมากขึ้นนะครับด้วยสิ่งที่เราได้เจอตรงนี้เราเลยตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า เราคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีกระบวนการอะไรที่จะมาเยียวยาเจ้าหน้าที่เราด้วยนะครับในที่สุดเราก็พบค้นพบกระบวนการหนึ่งก็คือกระบวนการจิตปัญญานะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องเปลี่ยนแปลงจากภายในนะครับคือได้รู้จักตัวเองได้รู้จักและเข้าใจคนอื่นนะครับซึ่งมันจะมีคำสามคำที่มีความหมายตรงนี้จากกระบวนการตรงนี้ก็อันที่หนึ่งก็คือคำว่าอยู่รอดอยู่รอดคือรู้จักตัวเองว่าทำไมเราถึงเป็นตัวเองทำไมถึงต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราจะทำอะไรอยู่ได้นะครับอันที่สองคืออยู่ร่วมเข้าใจคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นได้เข้าใจผู้ป่วยผู้มารับบริการได้แล้วก็ผมว่าสิ่งที่สำคัญอันสุดท้ายคือคำว่าอยู่อย่างมีคุณค่าหรือมีความหมายนะครับด้วยความเป็นวิชาชีพด้วยบทบาทของสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวซึ่งอยู่ในพื้นที่เรียกว่าพื้นที่ห่างไกลนะครับเป็นการให้โอกาสของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่เดินทางยากลำบากในการเข้าถึงบริการอันนี้คืออยู่อย่างมีความหมายและมีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นสามคำที่มีความหมายมากก็คืออยู่รอดอยู่ร่วมและอยู่อย่างมีความหมาย
โดยการที่เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว เป็นโรงพยาบาลที่เข้าถึงประชาชนอย่างใกล้ชิด ทำให้ไม่ว่าโรงพยาบาลจะจัดกิจกรรมอะไรต่างๆ หน่วยงานภาคีเครือข่ายและประชาชนก็จะมาเข้าร่วมและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับของสมาชิกจิตอาสาว่าทานนะครับรวมทั้งส่วนราชการต่างๆพี่น้องทหารตำรวจนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสาที่เราทำในสถานพยาบาล ซึ่งเราก็ได้พิจารณาแล้วว่า โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเนี่ยเป็นสถานพยาบาลหลักของอำเภอปัวนะครับให้การดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัด น่านเนี่ยเจ็ดอำเภอตอนเหนือเนี่ยนะครับเราก็เลยเลือกที่มาพัฒนาที่ที่นี่นะครับที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
เราจะเห็นได้ว่าประชาชนต่างร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดร่วมและปรับทัศนียภาพโรงพยาบาลให้สวยงามอยู่เสมอ เพราะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเปรียบเสมือนที่พึ่งของประชาชนในถิ่นทุรกันดารในยามเจ็บไข้ได้ป่วย นอกจากนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวยังได้เข้าร่วมโครงการ Green and Clean Hospital โดยได้มีการปรับภูมิทัศน์ในโรงพยาบาลให้มีความสวยงามและทันสมัยสะอาดและปลอดภัยถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับประชาชนที่เข้ามาทำการรักษาที่โรงพยาบาลทุกๆอย่างในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวได้ดำเนินการพัฒนาไปตามยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ ในทศวรรษที่ห้า คือการเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุขเป็นที่พึ่งให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดาร
การดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งที่ผ่านมานั้น แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในการทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ดูแลสุขภาพอนามัยให้แก่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถเข้าถึงบริการทางด้านสาธารณสุขได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม สวัสดีค่ะ